จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2556 ขึ้น ในวันศุกร์ที่ 11 มกราคม 2556 โดยจัดให้มีกิจกรรมการตอบปัญหา การละเล่นเกม การแสดงของนักเรียน และการแจกของรางวัล ซึ่งในปีนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากคณะครู ผู้ปกครองนักเรียน หน่วยงานราชการ พ่อค้าประชาชนในพื้นที่อำเภอจักราชและอำเภอใกล้เคียงเป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วกระผมจึงขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานพร้อมทั้งอ่านสารวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 ของนายกรัฐมนตรีต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนจักราชราชสามัคคี คณะกรรมการ จัดงานวันเด็กแห่งชาติ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่2เสาร์ที่2ของเดือนมกราคม ของทุกปีเป็นวันเด็กแห่งชาติ โรงเรียนจักราชราชสามัคคี จึงได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติขึ้นในวันนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมของเด็กไทย ซึ่งมีเป้าหมาย ว่าจะต้องพัฒนาศักยภาพของเด็กไทยให้ถึงขีดสุดตามแผนยุทธศาสตร์จุดเน้นของ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 นี้ กระผมจึงขออนุญาตอ่านสารของ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2556 วันที่ 12 มกราคม 2556 สารนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 วันที่ 12 มกราคม 2556 เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 ขอเป็นผู้ปกครองที่มีส่วนสำคัญ ในการส่งเสริม และพัฒนาเด็ก และเยาวชนของประเทศทุกคน วันเด็กแห่งชาติได้จัดขึ้นเพื่อให้ เด็กและเยาวชนทั่วประเทศได้ตระหนัก ถึงความสำคัญของตน ทั้งเรื่องของสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย ด้วยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประพฤติตนเป็นคนดี เชื่อฟังบิดามารดา
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เด็กๆของเราด้วยค่ะ
ต้องขออภัยนิดนึงตัวเองเปิดเพลงผิดเองนะคะเด็กเขาโอเคทุกอย่างโอเคดิฉันผิดเองเปิดเพลงไม่ถูก แดดมันแรงมองไม่เห็นตัวหนังสือนะคะ
เอาเลยลูกเต็มที่เต็มที่
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยพี่ตั๊กเต็มที่เลย
ไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้
นั่น ป้า ลูกใครเด้อมาดู
ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานจะเคยรักใคร เจ็บมาจากไปฉันเคยกลัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรง
นักเรียน
แกล้ง
มันนึกท่าไม่ออกกระดูกคุยแอวแล้วนะ
การลองคบแก่เซ็ง
คุยแอวเต้นรออยู่นั่นน่ะดูนั่นน่ะลูก
คุณครูเต้นโชว์อยู่ข้างหน้านะคะ เอาเลยลูกเอาเลย
ไม่รู้เจอเธอที่ไหนถึงยาว ชิวๆได้ไหม รู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so
I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes.
ไอตูดก็ใส่แรงๆเก็บที่เลยลูกอย่าให้ตูดลุดนะ มาดูเด้อลูกใครหลานใครเนี่ย แม่เอ้ย
เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
หลังจากว่าพวงมาลัยเข้ามาเรียกเลยนะคะให้เด็กไปรับได้เลยนะคะไม่เป็นไรค่ะแทรกแซงได้
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป ในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม
ตอนนี้พวงมาลัยกำลังทยอยมาแล้วค่ะ
ตัวทาแป้งโผล่มา ตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู
แหม ลำงามไปหรอ แม่อัดวิดีโอนะลูกยิ้มด้วยยิ้มด้วยอ้าว พักกันทิ้งทำไมล่ะนี่
มาว่าวรักเจ้าสาวคำ ดวง โอ้ดึกแล้วน้องพี่ขอ ลา ลวงโอพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือน
เป็นตะน้อยแท้ อะไรนี่เขาเดินไปกอดนับเลยนะ อ๋อเขาลำเข้าใจผิดคิดว่าอะไรอยู่ๆเดินไปกอดเอาเลยว่ะ ไอ้ยะ กูปุ๋ยแกมาบอกชื่อลูกศิษย์แกที ว้าย สุดยอด
กรุณาดูชุดนะคะชุดเรา ใช้ของที่มีในบ้านให้เป็นประโยชน์นะคะ ดีมากเลยค่ะ เด็กๆค่ะยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยกล้องถ่ายรูปออกช่อง3ช่อง7นะลูก
มันไปแล้ว
มันมาก พวงมาลัยเตรียมที่เลยนะคะท่านผู้ปกครองค่ะ
ข้างล่างก็เต้นได้เด้อเต้นได้โน่นเห็นไหมขี่มาสองคนนั่น เต้นดีค่ะ
ต้องยกให้คุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะท่านมีความสามารถมาก
ชอบท่าถอนเลย ไหว้ไหว้ไหว้ ระวังระวังเก็บดีฟัง กลับไปข้างหน้าอีกลูกกลับไปข้างหน้ากลับไปข้างหน้าลูกกลับไปกลับไป ไปอีก เดินขึ้นไปข้างหน้า ไปข้างหน้ากลับไปข้างหน้า
ยังไม่หมดนะครับ นับว่าทั้งหมดเท่าไร รักที่ผมให้คุณ จะทวีคูณขึ้นอีกมากมาย มหาศาลกว่าอะไรทั้งหมด โมโหลานไม่มีวันหายหมด ขอเชิญ ตามตอนต่อไป วันนี้ผมให้เบอร์โทรพรุ่งนี้พอผมจะให้หัวใจ เมื่อรืนผมจะให้
ของพวงมาลัยได้เลยนะคะ
ไม่เป็นอื่นไป พรุ่งนี้ของวันมะรืนผมยังมีอยู่ไว้ให้คุณเซอร์ไพรส์ ยังไม่หมดนะครับ นับว่าทั้งหมดเท่าไหร่
เริ่มครับเอาเพลงหายไปไหนบรรเลงหน่อย เพลงบรรเลงหน่อยครับ อ้าวไม่มี
กำลังตื่น
เหยียบเอา อย่าออกนอกวงครับอย่าออกนอกวง
อย่าออกนอกวง
อย่าออกนอกวงนี่วงแค่สีแดงๆ
คนไม่เกี่ยวอย่าเข้าไป
ลูกเป็ดอยากเป็นอะไร
เอา อย่าออกนอกวง ใครออกนอกวงถือเป็นแพ้ ออกนอกวงจับออกเลย หลุดวงหลุดวง หลุดวงถือเป็นแพ้ นะครับ
คนที่เล่นเกมแล้วขึ้นมารับรางวัลกับครูตรงนี้เลยนะคะ โอ้โห อลังการงานสร้างใครไม่เกี่ยวอย่าไปอยู่ใกล้ๆนะคะอันตราย อันตรายมาก
ลาล
หมุนไปเรื่อยๆก็เต้นได้นะลูก
มันมักจะบ่นนั่นบ่นนี่เสมอๆแล้วเรื่องที่มันชอบบ่นอยู่ตลอดเวลา ก็คือเรื่องที่มันน่ะไม่อยากจะเป็นเป็ด ดูเหมือนว่ามันจะไม่พอใจกับการเกิดมาเป็นเป็ดเอาซะเลย
มันมีเสียงพากพาก ฟังเอาเด้อ ไม่ยอมพูดให้เขาพากในนู่นเอา
30 วิครับ
ขี้ข้านห้องนี้ขี้ข้านนี่
ภาษา
เป็นเป็ดเนี่ยมันแย่จริงๆเลย
แย่ยังไงล่ะจ๊ะลูก
โธ่แม่ ลองคิดดูสิจ๊ะ เป็นเป็ดน่ะไม่เห็นดีตรงไหนเลย วิ่งก็ช้า ปีนต้นไม้ก็ไม่เป็น แถมยังไม่มีเขี้ยวเล็บป้องกันตัวอีกด้วย ฉันละเบื่อการเป็นเป็ดจริงๆเลยแม่ไม่เบื่อบ้างหรือไงจ๊ะ
ไม่เบื่อหรอกลูก แม่ชอบเป็นเป็ด
แต่ฉันไม่ชอบนี่จ๊ะ ฉันไม่อยากเป็นเป็ด
ถ้าไม่อยากเป็นเป็ดน่ะ แล้วลูกก็จะเป็นอะไรล่ะ เกิดเป็นเป็ดก็ต้องเป็นเป็ดสิจ๊ะแล้ว